ยืนใกล้ๆเหยื่อเลย
<laughs> สวัสดีครับลุงชื่ออะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชุมพรครับ
ลุงพร
ครับ
อ่าลุงชุมพรเอาเทนเดอร์ มาใช้กับนาข้าวนะครับอันนี้ที่ไหนครับเนี่ย
คลองสิบสามพืชอุดมครับ
คลองคลองสิบสาม พืชอุดมเอาพืชอุดมโอ้แจ๋วเลยนะครับ ก็คือนี่โอ้โหนี่มันเละแล้วนี่เขากำลังย่ำเหรอหรือไง
กำลังย่างเราทำเชือกให้หวานได้เลยครับ
จะหวานอันนี้กี่วันแล้วหมักเทนเดอร์กี่วันแล้ว
สิบสิบวันครับ
สิบวันอ๋อหมักได้สิบวันพอดี
ครับ
โอ้โหมันลงไปไม่ได้นะมันเละเนี่ย
แต่ดินมันเปลี่ยนสี
<laughs> แต่แต่ดินมันเปลี่ยนไปเนาะ
ครับ
ดินเปลี่ยนสีไม่ลง
อันนี้
เปลี่ยนครับ
อ่าบอกแล้วดิน
คนทำก็ยัง้ว่าเละดีเลยเห็นไหมนะครับเนี่ยทำเชือกเนี่ย
โอ เละเละดี คนคนที่ทำเสื้อกันนะ
ครับ
แล้วเวลาเขาปั่นนะ
โอ้
เวลาเขาปั่นนะลุงไม่ลุงไม่เปลืองน้ำมัน
นะ
นะ
เพราะมันปั่นง่ายล้อมันไม่หนืด
อ่า อ่าใช่ใช่
เขาบอกเยอะถ้าถ้าดีแล้วผลหน้าดังแน่
นะ ดังแน่เลย
เออครับ
อันนี้เราจ้างเขาหรือว่าเราทำเอง
จ้างเขา
ที่ว่าไอ้ไอ้ที่ปั่นนั่นนะ
ครับ
อ๋อปะจ้างเขา
จ้างทุกอย่างเลยครับ
โอ้จ้างทุกอย่างเลย
เออ
ดินดินดินเปลี่ยนสีเลยพี่หมอ
นะ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆสิไปดูใกล้ๆสิ
ไปดูที่ยัง
ฮะ
ยังนู้นยังไม่นั่นก็ได้เรายังพูดเขียวยังไม่ได้ทำนั่นแหละ
เหรอยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดิมต่อนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเสร็จนี่ก่อน้
โอ แต่นี่เละไปเลยเนาะ
เละจะใช้ได้ครับเนี่ยเสร็จแล้ว
เออถือว่าใช้ได้เนาะอย่างเงี้ยนะ
ครับเดี๋ยวเขาเหลือรูปรูปให้เรียบอย่างเดียว้
เออ โอ เนี่ยก็รูปให้เรียบอย่างเดียว
เป็นสลีก่อนเนี่ย
<laughs> มาสาธิตมาสาธิต
ตรงนู้นที่เตียนหน่อยตรงนี้มันลงยากหน่อยตรงนี้
เหรอ
เลย
ตรงไหนอ่ะตรงไหนเตียนอ่ะ
เออต้องคนเลยแหละตรงนู้น
เหรอ โอ้โหนี่เครื่องปั่นเขานะ รถปั่นเขานะ โอ้ มาเจอของแท้เลย
เนี่ย
นี่ครับ โอ้นี่ไง
ครับ
เอานี่มันอะไรขุยไส้เดือนเหรอ
ไม่ใช่ครับ หอยเม็ดหญ้าหอย
เม็ดข้าว เม็ดหญ้า
ข้าว
อ๋อ
ข้าวด้วย
เหรอ
อืมลอยมาติด
โนโอ้นี่ไง
ครับ
โอ้เม็ดข้าวอยู่นี่แมน เม็ดข้าวเม็ดข้าว นี่ไงเม็ดข้าวเนี่ย
นะ
นี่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 เม็ดข้าว โอ้มันเน่าแล้วเนี่ย
เน่าแล้วครับ
เออข้าวมันเน่าเลยนะ
เน่า
เอามันแบะดูสิ โอ้เละเลย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นะ
เนี่ยมาบีบดูเฮ้า มันไม่มีข้างในเลยเอาเน่าเน่าแล้วเนี่ย
เน่าแล้ว
เน่าเลยนะ
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ เน่าเลยชาวนาบอกว่าใช้ได้จริงได้ผลเห็นไหม บีบดูเน่าเลยอ่ะ เยอะเลยครับมันลอยขึ้นมาเต็มนี่เลย เนี่ย โอ้มันรีบไปไหน มันแบบว่ามันมันไม่มีไอ้นี่แล้วอ่ะ
อ้าว
เออ
นี่ลุงแค่นั้นเอง
ไม่มีนมเลยอ่ะ
นี่ไงดูติดก็พี่เลย
เป็นน้ำนมเต็มเลยแมน
ครับ
นมเลย
นี่
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
จมูกข้าวมันแตกหมด
เออโหดูสิเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
ครับ
เนี่ย
เละเลยเละเลย
เละเลย
เละจมูกข้าวมันแตก
ครับ
เออ โอ้เทนเดอร์เรานี่สุดยอดเลยนะ โอ้มันดำ
นี่ฮะลุง
ครับ
เห็นไหมมันเละหมดเลยจมูกข้าวมันแตกหมดแล้ว
ดำปีเลย
มันเห็นไหมมันเป็นนมแล้วเนี่ย
ดำปีเลยนะ
ครับ
อย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้
เออ
ถูกไหม
ครับ
โอ้โหสุดยอด
ถ้าไม่ได้ที่เนี่ยขายดีแล้วก็ไว้คน
ขายดีแน่ละงานเนี้ย
นอกกันเนี้ยแต่เอาอยู่
โอ้โหแจ๋วเลย
จะรอฤดูกาลเนี่ย
ง่ายๆเลย ถ้า
ไปแล้ว
ถ้ามันไม่ได้หมดเนี่ยเราซ้อนขึ้นมาเรามาบีบเนี่ย